สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มานะครับ พบกับเฮียเป้ใน My แปดสิบ Bike LiTE wORKSHOP สาระจักรยานดีๆสำหรับปั่นที่มีเวลาน้อยนะครับ อ่ะพอดีมีคำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับ สอบถามมาว่า เฮียคะ จักรยานพับ Brompton ของ หนูเวลาใช้งาน แล้วรู้สึกว่าเบาะมันชอบไหลลงทำไงดีคะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการ ดูแลและแก้ไขกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เครื่องมือที่คุณต้องมีคือประแจปากตายเบอร์หกนะเอ้ยเบอร์สิบนะครับ เนื่องจาก Brompton นะครับ standard จะใช้ nut เอ็ม หก นะครับ ต้องใช้ประแจเบอร์สิบ จะเป็นปากตายอย่างเดียวหรือข้างแหวนแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะปรับตรงไหนยังไงบ้าง แล้วก็ดูรถกันครับ โอเค ครับ คันนี้ก็จะเป็น Brompton นะครับ ที่เป็นสเปค ตัวรัดอานแบบ standard นะครับ อ่ะ ในส่วนของตัวรัดอานเดิมเนี่ยนะครับ เขาจะมีตัวล็อกนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก แบบนี้นะ อ่ะแต่ว่าแกนมันเป็นเหล็กนะ ตรงนั้นตัวโยกเป็นพลาสติก ตัวที่จะเป็นตัวที่กดให้แน่นเพิ่มเติมได้คือ nut ตัวนี้นะครับอ่ะ วิธีการไขเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะเจออย่างนี้นะ อ่า เวลา ช่างเขาไขมาตอนแรกเนี่ยบางทีเขาเห็นเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะ กลัวไม่มีแรง เขาจะอาจจะตั้งตัวนี้มาแบบที่ไม่ได้แน่นมากนะครับ เพื่อที่จะให้คุณเจ้าของรถเนี่ยสามารถที่จะ ล็อกตัวนี้ได้ง่ายๆนะครับใช้แรงน้อย ทีนี้พอมัน ตั้งมาอ่อนเกินเนี่ย เวลากระแทกมันก็จะมีการไหลลงไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะมันไม่แน่น วิธีการปรับก็คือ เราก็ เอาประแจเบอร์สิบเนี่ยแหละครับ ไขตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไขยากนะครับแนะนำให้ปลดตัวนี้ก่อนนะครับปลดข้างซ้ายนี้ก่อน แล้วก็ไขนะครับ ตามเข็ม จริงๆไขแค่นิดเดียวพอนะครับ แล้วลองลองลองไปนั่งดู ลองปรับล็อกดูว่ามันตึงมือขึ้นไหมแล้วนั่งแล้วมันไหลลงไหม ถ้าไม่พอก็ปรับขึ้นอีกทีหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะ การปรับตัวนี้แข็งมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อระบบล็อกด้านนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ปรับให้พอเหมาะนะครับ ถ้าเกิดปรับแล้วมันไม่ไหลลงแล้วก็คือโอเคพอแล้วนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ทีนี้ถ้าแน่นเกินทำไง แน่นเกินก็ไขกับทวนเข็มแค่นั้นเองครับผม โอเค ครับ เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ง่ายๆนะครับ ถ้ารู้วิธีการดูแลที่ถูกต้องนะครับ งั้นคลิปนี้ขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ